ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดช่องใหม่นะครับรถและที่ดินนะครับใครอยากได้ที่ดินนะครับ ก็เปิดในการรีวิวที่ดินนะครับแล้วก็รถและที่ดินนี่แหละครับ ก็จะเปิดช่องนี้ใหม่นะครับปกติก็จะมีช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ เป็นการรีวิวรถแล้วก็เรื่องไปดูตามตลาดนัดต่างๆครับตามตลาดนัดต่างๆครับในนี้ก็มาเปิดช่องใหม่ก็ฝากไปดูด้วยนะครับฝากไปดู รถและที่ดินรถและที่ดินนะครับ อันนี้ก็จะลง เป็นคลิปแรกนะครับฝากไปดูติดตามช่องด้วยใครอยากได้ที่ดิน ที่ดินก็อยู่ ผมจะอยู่หลักๆก็คือลงแถวตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก่อนนะครับ ลงแถวตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก่อนนะครับถ้ามีเวลาก็จะไปถ่ายอาจจะไม่ได้ถ่ายบ่อยๆนะครับวันไหนมีเวลาก็จะไปถ่ายที่ดินใครอยากขายผมก็ รีวิวให้นะครับอันนี้ไปดู1งาน55ตารางวา ครับขายที่ดิน1งาน55ตารางวานะครับ 120,000 บาทนะครับอยู่ที่หมู่ 6 บ้านหนองนกเขา ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ริมอ่างเก็บน้ำช่อระกา ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถนนเข้าถึง จากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ200 เมตร ทางสาธารณะเข้าถึงที่ดินได้เลย ตามภาพมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ตำแหน่งแปลงที่ดิน ระบบน้ำไฟสาธารณูปโภคครบ ติด ริมอ่างเก็บน้ำช่อระกา ภาพถ่ายมุมสูงให้ท่านดูได้ชัดเจนนะครับ ไปดูภาพวิดีโอการเข้าถึงพื้นที่ ครับนั่นก็ปากทางนะครับถนนหมายเลข3001นะครับ เข้ามาครับไม่ไกลครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีก็ถึงแล้วนะครับนี่ ประมาณ200 เมตรนั่นแหละป้ายสีขาวๆนะครับครับเดี๋ยวผมเดินเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตเข้ามานะครับ ลื่น <laughs> ทางคอนกรีตเข้ามา อันนี้ก็จะสุดแค่นี้นะคอนกรีต ครับอันนี้ของที่อีกเจ้าหนึ่งก็คือเขาถมที่ ความสูงน่าจะประมาณสักเมตรหนึ่งนะเนี่ย ของอีกเจ้าหนึ่งส่วน ที่ตรงนี้1งาน55ตารางวาก็อยู่ตรงนี้ นี่หลัก นี่คือของด้านบนนะนี่ คือมุมบนฝั่งขวา นี่ก็ตรงไปนู่นนะครับ ที่ผมเดินมาจากตรงนู้น ส่วนมุมฝั่งนี้ จริงมันก็โล่งนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรนี่แต่เขาปลูกกล้วยไว้ ก็ทำเลได้เลยนะครับอยู่ในหมู่6หรือว่าอยู่บ้านหนองนกเขาหมู่6นะ หมู่6ตำบลนาฝายนี่ ส่วนของเจ้านี้ก็จะฝังหลักอยู่ตรงนี้ นะครับ1 งาน 55 ตารางวาครับ ใหญ่อยู่นะครับใหญ่ ถ้าว่าเอาดินมาถม ถ้าว่าถึงถมแบบว่า ถึงเท่าของเจ้านี้เขาก็โอ้ ก็จะดูสวยขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ไม่ได้ถมนะ1 งาน 55 ตารางวา อึ๊บ เดินออกไปครับ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งเขาปลูกยูคาไว้ ส่วนเจ้านี้ก็จะขายเหมือนกันแต่ว่า มันจะติดปัญหาเรื่องผู้ครอบครองเดิมนะครับนี่ ไม่รู้ว่ามัน เอาไปยัง <laughs> อาจจะต้องไปแจ้ง อำเภอส่วนอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ที่ตรงนี้ก็คือโอน เขาเรียกว่า ขาย120,000 120,000นะครับ ถ้าต่อเยอะคุณเจ้าของที่ดินบอกว่า ต่อเยอะเจ้าก็เสียค่าโอนเองนะ เสียค่าโอนเองครับนี่ ก็ถึงตรงนู้นเลยครับ สรุปก็คือถนนเข้ามาถึงที่ดินเลยนะครับนั่นถนน นะครับ อันนี้นะครับจาก ข้างบนนะครับ ข้างบนหมายความว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยิงมาข้างล่างนี้ปุ๊บ นั้นตรงหลักไม้ที่บอกเมื่อกี้นะครับนั่นคือ ถนนในซอยเข้ามาก็คือ มีถนนชนที่เลยนะครับนี่ชนที่เลย ส่วนคือของอีกเจ้าหนึ่งก็จะอยู่นี่แหละของเจ้านั้นมัน3 งานโอเคไม่เกี่ยวเขาไม่ขาย นะครับอันนี้ก็เหมาะมากนะครับนั่นริมอ่าง นะริมอ่างเก็บน้ำแต่ว่ามันมี ของอีก2เจ้าเขากั้นไว้นะครับนะ เราก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ นี่เลย สนใจไหมล่ะครับนี่ น้ำไฟก็มีหมดแล้วครับเนี่ยเพราะว่าอยู่ในบ้านของนกเขา นะครับ เดี๋ยวไปดู เดินข้ามไปดูว่าอ่างเก็บน้ำที่ว่านะครับ เพราะว่าผมก็จะบรรยายตามภาพจากสถานที่จริงนะ แต่ว่าที่ยังไม่ได้ติดอ่างนะแต่ว่าจะมีใกล้อ่างเอาง่ายๆหางอยู่บริเวณหางอ่างขอบ มันจะมี ของเจ้าหนึ่งกั้นไว้นะ นี่ครับ ถ่ายตามโฉนดจริงเลยครับ อันนี้ก็คือ มาถ่ายท่านให้รู้ว่ามันติด ไม่เชิงติดนะเพราะก็อย่างที่บอกมีของเจ้าหนึ่งผมเดินออกมาจากนู่นเอากั้นไว้อยู่นะ นี่ครับอ่างเก็บน้ำช่อระกาครับผม อันนี้ก็เป็นคูนะ คู ที่เขาลอกขึ้นมานะครับน่าจะ 3-4 ปีแล้วเนี่ย เขาลอกอ้อมอ่างเลยอันนี้ก็อยู่บริเวณหางมันนะครับริมมัน อยู่ที่หมู่บ้านหนองนกเขานะครับ นี่ที่ของอ่างนะ นี่ ก็คือ สบายใจได้นะ ที่พร้อมโอนพร้อมโอนออกโฉนดเรียบร้อยนะครับนั่น จะเดินกลับไปใหม่นะครับ
ครับที่ตรงนี้ก็น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เหมาะกับทำที่อยู่อาศัย ที่แบบนี้กับสภาพแวดล้อมที่ดี หายากแล้วนะครับ อยากกินปลาก็ไปตกปลาได้มากินแล้วนะครับเพราะติดอ่างเก็บน้ำ
ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 064-942-7158 นะครับ ที่อยู่ หมู่บ้านหนองนกเขาบ้านหนองนกเขานะครับหมู่ 6 ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ ผมเป็นแค่คนนำเสนอนะครับเรื่องการต่อรองราคา นะครับต้องคุยกับเจ้าของนะครับ กับเจ้าของโดยตรงนะครับไปต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมเป็นแค่คนนำเสนอนะครับท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับ